เมื่อกดเข้าบทเรียนมานะคะ ก็ให้กดไปที่ Add Content and Activity นะคะ หลังจากนั้นให้กดไปที่แท็บ Activity นะคะ แล้วหลังจากนั้นกดเลือกไอคอน Fill in the blank นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะคะ ก็เราสามารถเลือกสไตล์ของแผ่นได้เลยค่ะว่าเราต้องการเป็นสไตล์แบบไหนนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดที่ next เลยค่ะ การที่จะทำให้คำคำนั้นกลายเป็นช่องว่างนะคะ ให้เรากดคลิกไปที่คำที่เราต้องการเลยค่ะ หากพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ แนะนำให้กดเว้นวรรคทั้งหน้าและหลังของคำที่ต้องการเลยนะคะ เมื่อเราทำตามที่ต้องการได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากด Done เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ